เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงวัยรุ่นอีกหนึ่งคนที่ทั้งเก่ง และมีความสามารถที่หลากหลายของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงสาวที่ยิ้มทีไรก็ทำให้ใครหลายคนหวั่นไหวทุกที เพราะความมอน่ารักสุดเกินต้านเธอหลิงหลิงศิริลักษณ์คองนักแสดงลูกครึ่งไทยฮ่องกงหรือที่หลายๆคนรู้จักเธอในบทบาทของแม่นวาดจากละครเรื่องหมอหลวงที่เรียกได้ว่ากระแสมาแรงจริงๆสำหรับละครเรื่องนี้ วันนี้ทางสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้ให้มากถึงถ้าพร้อมหวั่นไหวกับเธอคนนี้แล้วนั้นตามมาดูกันเลยยอยอ ประวัติหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง เริ่มกันที่ประวัติของสาวลูกครึ่งหน้าสวยคนนี้ โดยเธอคนนี้มีชื่อว่าศิริลักษณ์คองชื่อเล่นหลิงหลิงนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทยฮ่องกงเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พูดได้สามภาษาคือไทยอังกฤษและจีน จีนกวางตุ้ง จีนกลาง จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาลัยนาชาติสาขาการจัดการการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยขอนแก่น ส่วนคาแรคเตอร์ที่ทำให้คนตกหลุมรักหลิงหลิงนั้นเพราะเธอเป็นคนสดใสบางครั้งก็ขี้เล่นสนุกสนานแต่บางมุมเรียบร้อยบางมุมก็ซุ่มซ่ามเป็นคนโกโก้เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีหลายรสชาติจริงๆเห็นอแบบนี้แล้วผู้เขียนเอ็นดูไม่ไหวอีกทั้งสาวหลิงหลิงนั้นยังชื่นชอบสีโทนพาสเทลพร้อมกับรักการท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเป็นชีวิตจิตใจอีกด้วย เส้นทางในวงการบันเทิง โดยหลิงหลิงคองเริ่มเป็นที่รู้จักจากการที่เธอนั้นเป็นผู้คว้ามงกุฎจากการประกวดนางงามเขาสวนกวาง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกโซเชียลทันทีหลังได้รับตำแหน่งเพราะด้วยใบหน้าที่สวยมากๆจนหลายคนให้ฉายาว่าเป็นอาภัสราสองต่อมาเธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามและได้มีผลงานการแสดงเรื่องแรกในละครเรื่องตราบฟ้ามีตะวันกับบทบาทหลิงต่อมาก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องมักกะลีที่รักกับบทบาทสุดท้าทายมักกะลีผลหรือที่รักที่ประกอบคู่พระเอกแม็กวีรคณิตการวัฒนกุลและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากการได้รับบทแม้นวาดในละครเรื่องหมอหลวง